สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็ เพิ่งเสร็จงานนะครับทำดิสเบรคหลังของ pcx150 นะครับนี่นะเดี๋ยวพาดู ด้านล่างเลยนะครับผมนี่นะด้านบนก็เป็น มือเบรกบนซ้ายงานทั่วไปนะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็นของโมลินนะครับโมลินนะ นี่สายยาว90 10 นิ้วนะครับก็ ลากมาที่ด้านข้างเนี่ยนะมันมืดแล้วแหละนะ คือ ทำทั้งวันนั่นแหละคือรีบด้วยนะ มันไม่ถนัดหลายอย่างนะครับเรื่องท่อเรื่องอะไรพวกนี้นะจำเป็นเราต้องทำให้พี่เขาให้มันเสร็จภายใน1วันนะครับอันนี้ก็ท่อนี่ก็เป็นงานดัดมั่งอันนี้ก็ตัดหู ท่อ แล้วก็เชื่อมใหม่แบบนี้นะครับ นี่ท่อก็ท่อ นี่ก็มัดแบบนี้แล้วก็อาร์มเนี่ยใช้เป็นของ pcx160 นะครับ ชุดเบรกเป็นของ pcx160 นะครับผมนี่นะ เนี่ยสายก็จะเก็บมา ใต้ท่อแบบนี้ ข้างๆท่อ ถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับนะ นี่ แล้วก็ล้อจะเป็น ล้อเดิม PCX ปี 2017 นะครับ นี่นะ ไม่ฝืดแน่นอนนะครับล้อตัวนี้จะได้ ถามว่าลื่นมากไหมก็ประมาณนึงนะถามว่ามันจะลื่นไม่มากหรอกเพราะว่า ไอ้ปั๊มของศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะจะไม่ค่อยลื่น ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะ ถามว่าลื่นในระดับที่ ไอ้รถทั่วไปมีนั่นแหละนะครับผม นะ แต่ถ้าถามว่าจะลื่นแบบปิ้วปิ้วแบบ ปั๊มบางปั๊มที่ผมเอามาทำอ่ะก็คงไม่ใช่นะ นี่แต่ว่าในขนาดยังไม่ได้ใช้งานยัง ลื่นได้ขนาดนี้นะถ้าใช้งานสักวันหนึ่งเนี่ย หรือว่าขี่ไม่กี่กิโลเนี่ยเดี๋ยวก็ลื่นแน่นอน ลื่นแน่นอนนะเนี่ย ล้อเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้ลอง spacer นะ อันนี้พี่เขายังไม่ได้ลอง spacer เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับอันนี้ใช้ เป็นจานยกจานหลุมของเวฟนะครับก่อนนะ เนี่ยเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เบรกมันก็จะอยู่ใต้ท่อนะครับใต้ท่อ นี่แบบนี้นะครับ service ง่ายครับคือเปลี่ยนยกเบรกออกได้เลย น็อต2ตัวเนี่ย เห็นนะไม่เกะกะท่อนะครับ ท่อก็ย้ายหูใหม่ตรงนี้นะ ช่างจำเป็นนะครับช่างเชื่อมจำเป็น นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ พี่เขามาจากฝั่งนู่นแหละ รามอินทรานู่นแหละมั้งนะครับผม นี่นะมาถึงบางบอนรอกับผมทั้งวันนะครับ ผมก็รีบนะครับกลัวไม่เสร็จให้พี่เขานะก็เรียบร้อยนะครับเสร็จดีนี่นะใครสนใจงานดิสเบรคหลังก็ทักทาย มาได้นะครับผมนี่นะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ นะคลิปนี้ผมก็ ไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้พี่เขากลับบ้านนะครับ